โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม One Piece Pirate Warriors 4 ครับ และเราก็ไปเล่นกันหมวดยากมากเหมือนเดิมนะ กับหมวดเฉพาะกิจ เฉพาะกิจ เฉพาะกิจ กับตัวที่ได้ขอ รอเวลามา นั่นก็คือ ตัวอะไรวะ เฮ้ยมีอูรุตด้วยนี่หว่า นี่อะไร คิลเลอร์ คิลเลอร์ประเภทความเร็ว คิลเลอร์ประเภทความเร็ว
気の早い奴らだ。
มือพิฆาตของหน่วยคิดของหน่วยแหละของกลุ่มโจรสลัดคิสนะ โอเค คิส คิส คิลเลอร์ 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 ไม่มี skill อะไรพิเศษนะ คิลเลอร์ ไม่มีก็ไม่มี อันนี้ก็อัพตามตันแล้ว แผนที่เดินทะเลวิญญาณตันแล้ว skill ก็เอา basic ไปเลย เพราะมันตั้งมาแล้ว มีท่าไม้ตายแค่2ท่าเองเว้ย ถ้าใช้นี้ไปก่อน ดูว่าอันไหนมันดี รูปมีปีกนี่คืออะไร คือใช้อากาศได้เหรอ รุนแรง ถ้าพลังโจมตีใส่ลูกกระจอก เอาพลังโจมตีใส่ลูกกระจอกไปนะ ติดเล่นจากหนวดดำแล้วโจมตีลูกกระจอกตายเร็วๆแล้วสนุกดี <laughs> แล้วก็เอาเพิ่มพลังโจมตีท่าพิเศษไป อันนี้ก็เอาไปเป็นประจำอยู่แล้ว เพิ่มพลังโจมตีด้วย เพิ่มความเร็วในการฟื้นเกจท่าโจมตีพิเศษด้วย ส่วนอันนี้เหรอ ลดการเสียพละกำลัง พลังกาย พละกำลังอะพลังกาย ลดการเสียพลังกายของตัวละครประเภทใช้ความเร็ว และตัวนี้ก็ตัวใช้ความเร็วซะด้วย แล้วผมก็เอาระเบิดพลัง ไม่ใช่สิ เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังโจมตีระหว่างระเบิดพลังไป ระเบิดพลังแล้วตีเร็ว ตีแรง เอ้ย ตีแรง เนอะ น่าจะดีแล้วล่ะ ไม่มีอันอื่นที่เหมาะกับความเร็วแล้ว พุ่งเร็ว เคลื่อนที่เร็วขึ้น อย่างนี้ดีไหม ไอ้โจมตีเกราะป้องกันนี่เอาไปก็ดีนะ ถ้าป้องกันส่งผลให้ท่าพิเศษสามารถลดเกราะป้องกันได้เยอะขึ้นก็น่า เอาไปหมดแหละ เอาเท่านี้ไปก่อน เพราะว่าด่านนี้
光月おでんはワノ国で生まれ育った。
邪魔だ、切るぞ。
มันง่าย
この国を知らずして
ไม่มีชุดให้เปลี่ยนนะ
おでんは名乗れない。
どこから切り伏せるべきか。
คิลเลอร์ไม่มีชุดให้เปลี่ยนนะ
退屈すぎるね。
誰かが暴れてるみたいだ。
ไหนมาดูสิ
騒ぎになる前に止めないと。
ฟัน2ทีก็ตายหมดแล้วนะ นี่ดู เฮ้ยซุปโอ้โหโอ้โหควงดาบควงเคียวอ่ะเรียกว่าเคียวป่ะ คิลเลอร์นี่เคยสู้กับโซโลนะ แต่สู้ที่ เนี่ย สู้ที่ตอนโดนไคโดจับไปอะ ไปเป็นพวกของไคโดอะชื่ออะไรวะ ที่มันถอดหน้ากาก แล้วก็หัวเราะกินผลโดนบังคับให้กินผลนั่นไปผลหัวเราะอะ <laughs> มือสังหารของกลุ่มโจรสลัดคิสเลยนะ ไปดูท่าดิท่าพุ่งโอ้โห ควงเคียว เรียกเคียวเรียกดาบเนี่ย มาดูท่าแรกดิ นี่แน่ กระโดดถีบว่ะ กระโดดถีบนี่ ไหนขอดูหน่อยสิ ท่าคอมโบจะเป็น X Y Y X Y นะแค่2ทีเองนะ X Y Y ไม่ได้นะ โอ้1 2 3 4 5 6 7เลยเหรอ ได้7ได้8เลย8 7 8ทีอ่ะ เยี่ยมเกียมสุดๆอ่ะ Y อ่ะ โอ้โห Y แบบฟันรวดเร็วอ่ะดูดิ นี่ อย่างกับนินจา นี่ ท่า Y ทีเดียวตาย ด่านนี้มันง่ายมาก ที่ยากอ่ะเนี่ย นี่แบบยากมากนะกระโดดถีบนี่นะ โดนกระโดดถีบไปดิ พายุหมุน โอ้ พายุหมุน ฮ่า โอ้โหทุบพื้นว่ะ โชเชโชเชโชเช
面白いものが隠れているようだね。
ยังไงล่ะ มอนเยอะมอนเยอะ
早く探索したいよ。
กระโดดถีบสวยงามบุ้ม1 2พายุ พายุเคียวพายุเคียว สุดยอดว่าท่าหากินคือท่าพายุเคียวอ่ะ นี่ท่า2นี่เดินเข้ามานี้ ไปหลบไป
この強さはおでんにも引けを取らない。
หลบไปหลบไป นี่เราไม่ได้เอาฮิวมานะ กระโดดตืบตั้ม เคียวเคียวกระโดดตืบเคียวพายุหมุน แค่นี้ก็โอเคแล้ว ซากุระจงโผล่มา1 2 3
敵を成敗するのも
ท่า 3จะเป็นงัดขึ้นว่ะ
また蛮勇だね。
นี่แน่เกลี้ยง กระโดดถีบ นี่แน่ เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว ตั้มท่าไม้ตายซิง ลืมดูชื่อท่าเลย ผมลืมดูชื่อท่าเลย มีไหม ปะทะแรง แสงวาบอะไรเนี่ยแสงวาบลมหมุนเหรอ อะไรชื่อท่าฟันเร็วขั้นเทพ ฟันเร็วขั้นเทพก็มา ฟันเร็วขั้นเทพก็มา ทำลายทำลาย
なりか
กระโดดทีบโบร คีบเยอะ
鮮やかに咲き誇る桜。
ขอสนุกกับคีบหน่อย จะได้ฝึกใช้ท่านี่
これぞまさにワノ国の象徴だよ。
ฟันความเร็วเทพ ฟันความเร็วเทพ นี่กระโดดถีบ เอาไป แค่นี้ไม่มีอะไรเลย กระโดดถีบเคลียร์คีบไปเลยดีกว่า เสียเวลาจริง นี่แน่ เละเละ เละตุ้มเป๊ะเละตุ้มเป๊ะ ยังไม่ทันฟันก็ตายหมดแล้วยังไม่ทันฟันก็ตายหมดแล้วไปดีกว่า ไปเก็บคอมโบดีกว่า เก็บคอมโบตรงนี้1 2 3งัดขึ้น1 2 3 4โอ้โหเป็นท่าพายุเว้ย1 2 3 4โอ้ท่ากระเด็นเลยอ่ะ1 2 3ไหน หา ตัวเกิดมายังเกิดละ4 4ทีโอ้โห1 2 3 4 5โอ้โห
こんなところにも面白いものが。ワノ国はどこまでも奥が深い。
ท่าที่5ควง ท่าที่เอ้ยทางผิดทางผิดทางผิด ท่าที่5ควงน่าดูเลย มีทางนี้ต่อ
この強さは
เก็บ
おでんにも引けを取らない。
เก็บ อ้าวหมดโอ้โหคอมโบหลุดเลย ความเร็วเทพสุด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  เร็วเทพจริงๆ นี่ไงความเร็วเทพ ไปต่อเลยต่อเนื่อง กระโดด
お菊さんの力になれちゃった。
นี่แน่ กระโดดถีบนี่แน่เก็บของ
やっぱり僕は光月おでん本人だ。
หนึ่ง เป็นท่าแรกครับกระโดดถีบ
けのうございます。
อยากโดนพายุหมุนปะล่ะ1 2ซุ่ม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  โอ้โห หลบไป1 2 3 4 5 ท่าที่5นี่โอ้โหท่าที่5โคตรเท่อะ
敵を成敗するのもまた蛮勇だね。あっちにも
ใช้2มือควง
うずうずする何かがある。
อาวุธ แล้วท่าที่6อ่ะ ท่าที่6จะเป็นแบบรอบตัวนะ สู้ท่า2ไม่ได้ เละ
つわものの存在をカードが告げている。
มา เขียวความเร็วเทพ ซึม กระโดดตึม 7 ที โอ้โห7 ทีเท่ว่ะ
ここは僕に任せてほしい。
บนกลางอากาศฟันไม่ได้นะ ได้แค่ตึ้มลงมาแล้วก็หมุนอยู่บนกลางอากาศแค่นั้นเอง เนี่ยแค่นี้ ก็จับขึ้นไปแล้วก็หมุนอยู่บนนี้แค่นี้
見たか真打ち。君程度に僕は縛られない。
เก็บ เก็บเก็บ นี่นะ เอาไงไหนชามพาไปตายดิ เอาไปเลยพายุหมุนฟู
俺にやらせろ。
มันสู้กับโซโลสูสีเลยนะไอ้ตัวเนี้ย
あそこにいるのはお菊さん？
นี่แน่
助太刀せずにはいられない。
นี่แน่มันไส้ นี่แน่ไปดีกว่าเสียเวลามากแล้ว300ตัวเว้ย3 นาทีได้อยู่
あの橋、
ความเร็วเทพซึม
趣があるな。
มันเร็วมากนะ
ワノ国の侍なら避けては通れない。
ซึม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 เดี๋ยวนะเฮ้ย ดูนะ โชเชโชเชโชเช โชเชโชเช นี่ความเร็วเทพของจริง ว่าใช้แค่กดตัววายก็ได้เราเอาเคลียร์นี่มาไงเคลียร์ลูกกระจอก หมุน หลบไป อยากโดนพายุหมุนไหม พายุเคียว กระโดดถีบตามนี่แน่อุ๊ยกระเลงเลย นี่แน่แค่กระโดดตึมไม่ชอบเลย53 53งัดขึ้น 1
橋の上での真剣勝負。
กระโดดขึ้นแล้วควง
侍なら干渉しないとね。
โอ้โหเป็นไง เอาความเร็วเทพ ชุบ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 1 2ฟืบ หมุนติวติว เอาไป ตึม 1กระโดดถีบสวยงาม กระโดดถีบสวยงามคาตาคุริเหรอขอสักหน่อยแล้วกันนะเวลามีเยอะ3 นาที ระเบิดพลังสู้ซิง คาตาคุริ1 2 3 4เอาไปเลย8 ที กระโดดทีไปหนึ่งที1 2 3อ้าวหาย เวรกรรมไม่ทัน แสดงว่าคาตาคุริมันเกิดนานแล้วพอซึม ซึมเชียมควงเคียว หลบไป
あんなところに櫓が。何が見えるのかな。
นี่แน่ ป้อมอยู่ที่ไหน ไปหลบไป โช ทำลายป้อมปราการ ไหนฮึบ ไม่ระเบิดเว้ย ความเร็วเทพไม่ระเบิดเว้ยเฮ้ยเจอว่ะเจอว่ะ มาถึงก็เจอเลยว่ะ ไม่ต้องไปเดินไกลเลย
敵を成敗するのも
ความเร็วเทพซิงซิงซิง
また漫遊だね。
ท่าไม้ตายมาดูกันเกาะเต็มๆโดนท่าไม้ตายของคิลเลอร์แล้วเป็นไง อ๋อด่านนี้โดนทีเดียวตายเลยเหรอ อ่อนแอจังเลย เฮ้ยซุปไม่แน่ฟันความเร็วแสง หลบไปเลย
飛び六甲が潜んでいたとはね。でも
หลบไปเลย พายุหมุน
蛮勇の邪魔はさせないよ。
ไม่ตายกระโดดถีบซ้ำ ไม่มอนมันเยอะจังวะพายุหมุนพอเราหมุนป่ะหมุนมันไปเรื่อยๆอย่างนี้ป่ะวะมันเลยมาเกิดข้างล่างแล้ววะ กระโดดถีบโอ้ เอาไปโอ้ปังตายเลยเหรอ ถ้าอย่างนี้เอาอัดกระเด็นมาก็ดีนะ เพราะคิลเลอร์ดูเออทำไมทำลายพวกข้าวของนี้แล้วมันได้ของด้วยนะ
面白そうじゃん。
ดูดิ
人暴れさせてもらうぜ。
ขอทำลายนี่ด้วย โอเค หกร่องนภา คีมอนออกมา นี่แน่
おーい、金右衛門さん。
กระโดดถีบ
困っているのかな。
กระโดดถีบคีบเก็บส้ม ไป คีมอนสายไฟเดินไป เรียบร้อยเดี๋ยวข้าเก็บของให้ ข้าเก็บของให้ลงไป เดี๋ยวข้าจะใช้ท่าไม้ตาย ท่าไม้ตายเอา กว้างไหม กว้างไหมโอ้กว้างว่ะ กว้างกว้าง กว้างอยู่กว้างอยู่ กระโดดถีบเก็บส้ม กระโดดถีบ กระโดดถีบเก็บส้ม เดินทางออกไป นี่ท่าที่รวดเร็ว เป็นท่ากระโดดถีบที่รวดเร็วมาก นี่แน่ อุ๊ยมอนเยอะแยะเลย ท่าไม้ตายมีท่าเดียวพายุหมุนผมว่าเอาท่าไม้ตายมาหากินก็โอเคนะ ลบไป คีมอนจะเดินผ่าน ลบไป เรียบร้อย ไปต่อ ไหน
金右衛門さんを助太刀できて
ยังมีมอนหลงเหลืออยู่นี้พายุหมุน
よかった。
นี่แน่เรียบร้อย ทีบกระเด็นเลยคีบเยอะ คีบเยอะขอเก็บตัวละครเขาเรียกว่าอะไรนะเก็บคะแนน ค่ายเยอะได้คะแนน พุ่งไป เก็บได้คะแนนได้เงิน มา ตึมโอ้ปังตาย อิจิเกิดมาก็จัดการสักหน่อย นี่แน่ ท่าไม้ตายใส่เลย จบ อิจิเหรอ อิจิเหรอ เรียบร้อย ต่อไปทำอะไร
この強さは
ต่อไปทำอะไร
おでんにも引けを取らない。
อ๋อ รอ
うわ、あっちから冒険の匂いがする。
พายุหมุน หมุนต่อเนื่อง ดูดิ6 ที 6 ทีก็หมุนนะ
こうなったら
หมุนเข้าไปอีก
やるしかないね。
แล้วก็ตึ้ม ตึ้ม เฮ้ย รู้สึกหมุนแล้วมันจะมึนด้วยเนี่ย เดี๋ยวดูนะ มึนป่ะ มึนป่ะ ไม่มึนเว้ย กระโดดถีบ กระโดดถีบ ยอดเยี่ยมเลย หมุนได้เหมือนกัน ถ้าหากินแล้วผมว่า มันคือท่าหากินแล้ว หนึ่ง กระโดดถีบ หนึ่งที หนึ่ง สอง สาม สี่ ระเบิดพลัง ซิง เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง กระโดดถีบ ฟันแรงไว้ ระเบิดพลังแล้วฟันแรง อย่างว่าด่านนี้มันง่าย ด่านนี้มันจะแบบว่า
光月おでんである僕としては土俵で負けるわけにはいかない。
ง่ายกว่า ด่านหลังๆ หาช้างก่อน ช้างกูอยู่ไหน ทีไปเลยหนึ่งที นี่แน่ กระโดดถีบ หนึ่ง สอง สาม เก็บก่อนหนึ่งที หนึ่ง สอง แต่ไม่มีท่าหมู่เหมือนหนวดดำมาดิ แม่งเสียดาย ท่าไม้ตายเนี่ยแหละหมู่แล้ว ถึงจะเสียเวลาได้หน่อย เคียวลม เคียวลม เคียวสายลม นี่แหละท่าหมู่ท่าแรก
たとえ寛大であろうと
<laughs> ท่าแรกมันแบบว่ากระโดดถีบอย่างเงี้ยเร็วหน่อย
僕の漫遊を止めることはできない。
หลบไป โช โช นี่ควงสวยงาม ควงสวยงาม นี่แน่ ชุชูเชเช ตุม หลบไป หลีกทาง คิลเลอร์มาแล้ว โอ้โห มันจะโหดอะไรปานนี้ ดูควงเคียวโชว์ เรียกว่าเคียวได้ไหมเรียกว่าเคียวดีกว่านะเรียกว่าดาบเลย เอาไปเลยพายุหมุน ว่าไง มานี่ตึม มันก็แค่ตึมนะท่าเนี้ย นี่ ท่าที่7ด้วยวะ1 2 3 4เนี่ยโคตรเท่ หาหนวดดำแล้วไม่อยู่แล้ว นี่ไง ยัง ไม่ถึงคิวเอาไปเลยความเร็วแสง ความเร็วแสง ดูดินี่วายนะเนี่ย นี่แค่ท่าวายก็ไม่รอดแล้วอะ โจมตีความเร็วแสง
敵を成敗するのもまた漫遊だね。
กระโดดตึ้มนี่กระโดดตึ้ม ระหว่างนี้ก็ เกียร์ลูกน้องไปด้วยดูดิเตะลูกน้องไปโดนไคโดตาย
この強さはおでんにも引けを取らない。
เตะลูกน้องไปโดนไคโดตาย
こういう時おでんなら。そうだ。
ยังไม่ได้ระเบิดพลังเท่าไหร่ ด่านนี้มันแบบว่าชิวๆครับ ถือว่าเป็นด่านที่ ไว้ลองท่า ได้เลย อ่ะใครข้าให้ท่าไม้ตายเจ้า มันเป็นท่าหมู่ที่ยอดเยี่ยมมาก ไม่ดรอปอะไรเลย ตีละครั้งหนึ่งที เอาเลิกเอาชัย ลงไป โชว์ เรียบร้อย กระโดดถีบไปเลยดีกว่า กระโดดถีบอีกดีกว่า ไอ้ตรงนี้มันโดนอะไรวะทำไมมอนวิ่งไปไหนวะนะ มอนมันวิ่งไปไหนวะนะมานี่ตั้ม ฝันหนึ่งทีถีบหนึ่งที ผ่านจ้ะ ผ่านแบบรวดเร็วจ้ะ
ついにワノ国を統一したぞ。
เหลือเวลาเยอะอ่ะโห
僕以上の光月おでんは存在しない。
มันโหดอะครับมันโหดอะครับ โหดนะครับลั่นระฆัง3ทีแล้วจะ drop ของดีครับ <laughs> พูดไปเรื่อย1 2พายุหมุน โดนพายุหมุนไปดิ1 2เหมือนเป็นท่ารวมคีปเนี่ย นี่เหมือนท่ารวมคีปเห็นไหม คีปไปรวมกัน มาดูกัน ซึบ ความเร็วแสง ทีเดียวตายไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่แน่ เราตัวเล็กกระจิ้วหนึ่ง เราตัวเล็กกระจิ้วหนึ่ง กระโดดตึ้มแบบสวยงามตึม เรียบย้อย
見たかカイドウ。僕は漫遊を通して成長したんだ。
เฮ้ยเห็นกล่อง ขอเก็บกล่องก่อน ขอเก็บกล่องก่อน
楽しそうじゃねえの。
มาแล้ว
俺も混ぜてくれ。
โอเด้งมาแล้ว
本物の
โอเด้งมาแล้ว
光月おでん。
นี่แน่ ฟันฟัน โอเด้งเหรอ โชว์ลงไป ลงไป เคลียร์มอนให้หมด ดูดิโอเด้งจะตายแล้วว่าโหอะไรวะ อะไรวะ หลบไป ข้า ยังสนุกไม่พอเลย ไม่มีตัวพิเศษเกิดแล้วเหรอ ข้าอยากได้ตัวพิเศษ ข้าอยากได้ตัวพิเศษ
すぐに終わる。
มา ระเบิดพลังสีเขียว นี่นะ
こいつは負けていられん。
นี่นะ ท่าตึมท่าตึม ท่าตึมตายตาย ท่าไม้ตายปิดฉากแบบสวยงาม นี่ไงสวยงามนะ ขอขึ้นไปหาดูวิวก่อน
勝ったのか。
นี่ คิลเลอร์
僕がおでんを超えた。
ท่านี้สวยละ
心ゆくまで漫遊できた。もう僕は世間知らずじゃない。
โมกุวะ แต่คิลเลอร์มันตัวเล็กๆไงไม่รู้นะ ใช้ได้นะโหดนะแต่ต้องดูท่าอื่นด้วย อันนี้ชอบอยู่ชอบ ulti ชอบท่าไม้ตามอยู่เป็นแบบพายุ ฟันแบบพายุไว้ชอบ แต่ถ้าตึ้มตึ้มทีเดียวไม่ชอบเลย พอมันเร็วแสงก็โอเค มันมาก แต่ไม่มันเท่าหนวดดำ <laughs> หนวดดำมันแบบว่าสะใจอะ จากการ monster แบบสะใจอะ อ๋อเราเอาโจมตีลูกกระจอกแรงมานี่แบบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ